อาจารย์ธนพรช่วงนี้ก็มีบทบาท นะ หลังจากที่แกออกมาทำนายว่า พีระพันธุ์จะเป็นนายก และมีโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย นะก็ยังแกก็ยังยืนยันแกก็ยังมั่นใจของแกนะ เออ นะครับมายังไงพีระพันธุ์ไม่ได้เสนอชื่อเป็นแคนดิเดตนายก หรือว่าจะเสนอชื่อเป็นนายกคนนอกแต่มันกว่าจะไปถึงนายกคนนอกก็มันก็ต้องโหวตกันไม่ใช่เหรอ ว่านะครับอ้าวมันไม่มีแล้วนะนายก ที่จะไอ้นี่ได้เรามาเสนอนายกคนนอกเอาโหวตกันในสภาก็เสนอชื่อนายกคนนอก เออ หรือหรือว่ามันจะเป็นไปได้ครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าในวันนอเนี่ยนะ ท่านท่านวันนอเนี่ยก็บอกว่าเดี๋ยวจะเสนอชื่อพิธาได้แค่สองครั้งก็พอแล้ว ครั้งหนึ่งไม่ได้อะไปของครั้งสอง นะ ครั้งสองก็เกินเต็มกลืนเต็มพอ แต่แต่ถ้าเป็นนายกอ๋องนี่ ก็ ไม่ไม่แน่ประธานสภา นะ ถ้าถ้าสมมติประธานสภาเป็นอะไรหมออ๋องเนี่ยเขาก็จะเสนอไปเรื่อยๆจนกว่า สวจะหมดหน้าที่ จะจนกว่าประเทศจะชิบหายพังพินาศกันไป เขาก็ไม่สนใจอ่ะประเทศจะพังพินาศก็พังไป ก็จะเสนอไป แต่ทำแต่ถามว่าทำอย่างนั้นไปก็ มันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับเพราะก็คนก็ไม่มาโหวตกัน องค์ประชุมก็ไม่ครบสสก็ไม่โหวตนะก็จะมาโหวตอะไรซ้ำซากสามสี่ห้ารอบใช่ไหม สองรอบก็เกินพอแล้ว จริงๆแค่รอบเดียวก็พอแล้ว มันก็ไม่ถึงอยู่แล้วอ่ะ นะ แล้วถ้ามาสองสามรอบนี่ก็ยิ่งไม่ไหวอ่ะ และยิ่งเดินไปอย่างนี้ก็ยิ่งเปลี่ยนนะครับก็ถ้าเกิดว่าเสนออุ้งอิงเอาไม่ผ่านอีกอย่างนี้ เออถ้าถ้าผ่านก็ว่ากันไปนะแต่ถ้าไม่ผ่านนี่ก็เศรษฐามาอีกเศรษฐาไม่ผ่านก็ คนใหม่อีกอาจจะถึงพีระนะ พีระพันธุ์ก็ได้ก็เป็นไปได้ นายกพีระพันธุ์ แต่ถามว่านะครับระหว่างนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด เงื่อนไขต่างๆในการศาลที่จะพิจารณาพิธา นั่นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะส่งผลให้นะครับมีม็อบมีอะไรต่างๆอีก ก็วุ่นวายอีกถามว่าม็อบจะมาแบบว่า วุ่นวายรุนแรงไหมเนี่ยเขาต้องการวุ่นวายรุนแรงอยู่แล้ว นะ เพราะเขาไปปลุกมวลชนไว้อะไรอยู่แล้ว พิธาก็จะแบบมาหล่อๆก็จะแบบเอามวลชนมากดดันบอกว่าช่วยโหวตเถอะครับโหวตเถอะฮะ ไม่งั้นเห็นแก่พี่น้องประชาชนเถอะครับนี่เขาจะมารูปแบบ ทำนองนี้เนี่ยแอดมินฟันธงเลย นะเขาจะใช้ มวลชนเป็นตัวประกัน นะ บอกว่าอ้างว่าสวช่วยมาโหวตเพื่อประชาชนนะครับ อย่าให้บ้านเมืองต้องถึงทางตันเลยอย่าให้บ้านเมืองต้องเกิดวิกฤตเลยมาโหวตให้ผมเถอะครับมาโหวตให้ผมเถอะครับ นะไม่งั้นประชาชนจะไม่ยอมเป็นประชามติเป็นประชาเขาเรียกว่าอะไร เป็นมหาประชาชนอะไรของเขาเนี่ยเขาจะชอบอ้างว่า มติประชาชนอะไรอย่างเงี้ย นะ เออมันจะออกลูกนี้แน่นอน นะ แล้วก็ก็จะวุ่นวายกันอย่างเงี้ยครับสวก็จะไม่โหวตให้อยู่ดีอ่ะยิ่งไปบีบเขายิ่งไปอะไรก็ มันก็ไม่จบสุดท้ายก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้น นะ ลุงตู่ก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆก็จะประกาศอัยการศึกประกาศเคอร์ฟิวประกาศอะไรกินอีกวุ่นวายไปต่อ เนี่ย เออบ้านเมืองมันเป็นอย่างนั้นแหละครับตอนนี้ นะเห็นแววแล้วตอนนี้เห็นแววแล้ว
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์ อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ คิว อาร์ Code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ